ในนครสาวัตถีอันกว้างใหญ่ มีคฤหาสน์หลังงามของมหาเศรษฐีใจบุญท่านหนึ่ง ชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งบ้านหลังนี้นะ ควรจะอบอวลไปด้วยความสุขและความสงบ แต่ทว่าเบื้องหลังกำแพงที่สวยงามกลับเต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวายและความขัดแย้งไม่เว้นแต่ละวัน ความสงบสุขที่ควรจะมีดูเหมือนว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย และต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็มาจากคนเพียงคนเดียว นั่นก็คือนางสุชาดา ลูกสะใภ้ของท่านเศรษฐีนั่นเอง ด้วยความที่นางมาจากตระกูลที่มั่งคั่ง ก็เลยถือตัวไม่เคยให้ความเคารพใครในบ้านเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าใครจะพูด จะตักเตือนดีๆ แค่ไหน ทั้งสามี หรือแม้แต่พ่อแม่ของสามีเอง นางสุชาดาก็ไม่เคยฟัง กลับจะแดงท่าทีเย่อหยิ่ง แข็งกระด้าง ใส่ทุกคนอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาเพื่อโปรดสัตว์ถึงที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังน้อมกายถวายความเคารพอย่างสงบ จู่ๆก็มีเสียงแผดดังของนางสุชาดาแทรกขึ้นมา เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมด จึงมีรับสั่งให้นางสุชาดาเข้าเฝ้า เพื่อจะประทานโอวาทให้ พระพุทธองค์ได้ทรงเริ่มแสดงธรรมแก่นางสุชาดา โดยตรัสถึงภรรยาเจ็ดประเภท เพื่อให้นางได้ลองพิจารณาดู แล้วเลือกหนทางที่ถูกต้องให้กับชีวิตของตัวเอง ประเภทแรก คือภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาต เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้าย ไม่มีความเมตตา แถมยังนอกใจ แล้วก็คอยคิดร้ายต่อคู่ครองของตัวเองอยู่ตลอดเวลา นำมาแต่ความทุกข์ เหมือนมีดที่คอยทิ่มแทงหัวใจกัน ประเภทที่สองคือภรรยาเยี่ยงโจร หมายถึง คนที่คอยผลาญทรัพย์สินที่สามีหามาอย่างยากลำบาก ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่เคยเห็นคุณค่าของเงินทอง ปล่อยให้มันรั่วไหลหายไปจนไม่เหลือเก็บ ประเภทที่สามภรรยาเยี่ยงนาย เป็นคนเกียจคร้าน ไม่ทำงาน เอาแต่ชี้นิ้วสั่ง แถมยังพูดจาดูถูก ไม่ให้เกียรติคู่ครอง ทำตัวอยู่เหนือกว่า เหมือนกับเป็นเจ้านาย ไม่ใช่คู่ชีวิต ส่วนต่อจากนี้คือภรรยาอีกสี่ประเภทที่ดีงาม เริ่มที่ประเภทที่สี่คือภรรยาเยี่ยงมารดา เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความรัก ความปรารถนาดี คอยดูแลเอาใจใส่คู่ครอง เหมือนที่แม่คอยดูแลลูก แล้วก็ยังช่วยดูแลทรัพย์สมบัติของครอบครัวเป็นอย่างดี ประเภทที่ ห้า ภรรยาเยี่ยงน้องสาว คือคนที่จะคอยเคารพคู่ครองของตนเหมือนพี่ชาย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เชื่อฟังคำแนะนำสั่งสอนด้วยความเต็มใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ประเภทที่ หก ภรรยาเยี่ยงสหาย ก็คือเป็นเหมือนเพื่อนแท้ เพื่อนคู่คิด ที่แค่ได้เห็นหน้าก็มีความสุขแล้ว เป็นคนที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุข คอยให้กำลังใจในวันที่เหนื่อยล้า แล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่หัวเราะไปด้วยกันได้เสมอ และประเภทสุดท้าย ซึ่งประเสริฐที่สุด คือภรรยาเยี่ยงทาสี คำว่าทาสีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนรับใช้นะ แต่หมายถึงผู้ที่มีจิตใจอดทน หนักแน่น แม้จะถูกว่ากล่าวก็ไม่โกรธ มีความซื่อสัตย์แล้วก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างคู่ครองเสมอ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตาม พอได้ฟังจนจบ นางสุชาดาก็เหมือนถูกปลุกให้ตื่น ภาพการกระทำแย่ๆของตัวเองที่ผ่านมา มันฉายชัดซ้อนทับกับภรรยาสามประเภทแรกที่พระองค์ตรัสสอน ความรู้สึกผิดท่วมท้นขึ้นมาในใจของนาง พระพุทธองค์ทอดพระเนตรด้วยความเมตตา แล้วก็ตรัสถามนางสุชาดาเบาๆว่า สุชาดา ในบรรดาภรรยาทั้งเจ็ดประเภทนี้ ปรารถนาจะเป็นเช่นใด นางสุชาดาก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ น้ำตาแห่งความสำนึกผิด มันไหลออกมาไม่หยุด วินาทีนั้นเอง นางได้เข้าใจแล้วว่า ที่ผ่านมาตัวเองทำผิดพลาดไปมากแค่ไหน และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น นางได้ทูลตอบด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ว่านับจากนี้ไป จะขอเป็นทาสีภริยา ภริยาผู้ที่จะเปี่ยมด้วยความอดทน อ่อนน้อม และภักดีต่อสามีเสมอไป และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นางสุชาดาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนโดยสิ้นเชิง นางปฏิบัติต่อทุกคนในบ้านด้วยความอ่อนโยน ให้ความเคารพ และนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวนี้จริง ๆ แล้วไม่ได้สอนแค่เรื่องของภรรยาเท่านั้น แต่ยังสอนให้เห็นถึงคุณลักษณะของคน ที่เราทุกคนสามารถเลือกที่จะเป็นได้ในทุกๆ ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นสมาชิกในครอบครัว คำถามสุดท้ายที่น่ากลับไปขบคิดก็คือ ในทุกความสัมพันธ์ของชีวิต เรากำลังเลือกที่จะปลูกฝังคุณลักษณะแบบไหน ไว้ในจิตใจของตัวเอง